ค่ะ ล้างตีนไก่ให้สะอาดแล้วก็สับเล็บเข้าออกนะคะ แล้วก็ต้มให้เปื่อย แล้วก็ใส่ ขิงลงไปด้วยค่ะ เพื่อให้หอมนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะทำแกงเขียวหวานค่ะ พอดีนึกอยากจะทานขนมจีนแกงเขียวหวานนะคะ ส่วนประกอบของการทำแกงเขียวหวานของเราก็มีนะคะ มะเขือค่ะ มะเขือล้างสะอาดแช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้มะเขือดำนะคะ แล้วก็ตีนไก่ค่ะ หรือ ตีนไก่นะคะ อันนี้เรา ล้างสะอาดตัดเล็บ แล้วก็ต้มใส่ ขิงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เนื้อสะโพกไก่นะคะ แยกเนื้อแยกกระดูกแล้วก็สับเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ ใบโหระพาค่ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ เนย พริกค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บและเกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะนะคะ และนี่ก็คือ Green Curry paste หรือ พริกแกงเขียวหวานนะคะ น้ำกะทิ2กระป๋องค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราใช้ low heat ก่อนนะคะ แล้วก็ละลายเนยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มา medium heat นะคะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ ผัดค่ะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ พอเขาเริ่มแห้งและหอมนะคะ เราก็เติม หัวกะทิลงไปค่ะ เหมือนเดิม ธรรมดาพริกแกงต้องจามนะคะ ทีนี้เราก็ผัดนะคะ ให้กะทิแตกมันนะคะ สักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้แกงเขียวหวานของเราออกสีสวยนะคะ พอกะทิเริ่มแตกมันสวยนะคะ เราได้แบบนี้นะคะกะทิเริ่มแตกมันเขียวสวยแล้วนะคะ เราก็เอาเนื้อไก่ลงไปผัดเข้ากับเครื่องแกงค่ะ เติมน้ำตาลลงไปกับเกลือค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยค่ะ สัก 2-3 ใบนะคะ จริงๆแล้วนะคะพริกแกงเขียวหวานจะไม่เขียวมากขนาดนี้นะคะไม่เขียวสวยมากขนาดนี้เราปั่นใบพริกสด ใส่อีกเล็กน้อยนะคะถ้าใครอยากให้แกงเขียวหวานสีเขียวสวยก็ ปั่นใบพริกสดนะคะเพิ่มลงไปได้นะคะเพราะว่าปกติแกงเขียวหวานเขาก็โขลกใบพริกสดใส่อยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตรีนลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มน้ำกะทิลงไปนะคะ กระป๋องที่2นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ชิมดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบรสชาติไหนก็เพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ รสชาตินะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ ใส่ลูกชิ้นค่ะ มะเขือใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มะเขือเปื่อยจนเกินไปนะคะ มันจะเละค่ะ เราอยากได้มะเขือกรุบๆสักหน่อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่มะเขือลงไปนะคะ มะเขือสดๆจากสวนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเช็คดูนะคะว่ามะเขือสุกหรือยังนะคะ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะคะ เพื่อให้มะเขือ นุ่มกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ ค่ะ หลังจากมะเขือเริ่มซอฟหรือนุ่มลงนิดหน่อย เราก็เริ่มใส่พริกเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสีสันสวยงามมากนะคะ รสชาติกลมกล่อมนะคะสำหรับเพื่อนๆอยากจะเพิ่มผงชูรสอยากจะเพิ่มรสดีนะคะ ก็เพิ่มได้นะคะแล้วก็ชิมดูนะคะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ใบ โหระพาลงไปนะคะ หอมค่ะ หอมมากๆเลย อันนี้เป็นโหระพาฝรั่งนะคะ หรือเบซิลฝรั่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวตักเสิร์ฟนะคะมาดูตอนเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานไก่กับขนมจีนนะคะร้อนๆอร่อยอร่อยหม้อใหญ่ๆ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ